นะครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เอ่อเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เนี่ยทุกคนทำได้นะเออนี่ผมบอกเลยนะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทำได้เลยนะ นะครับ <laughs> ปูง <laughs> คำพูดซะ เอ้าไม่ได้ครับพวกเรามันต้องเราคือเราต้องมีความฝันของตัวเองถามจริงผมไม่อยากไม่ได้อยากที่จะเกิดมาเป็นเน็ตไอดอลนะครับแต่ว่าโชคชะตาเราแม่งถูกขีดไว้อย่างนี้เราก็ต้องเดินอย่างนี้สมมุติเขาขีดให้เราตรงเราเลี้ยวโค้งก็ตกทางเนี่ยใช่ไหมเขาเดินมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องไปตามเขาเรียกว่าไปตามน้ำนะครับเขาให้เราเป็นอย่างนี้เราต้องเป็นแล้วเราก็ต้องฝึกให้เก่งถูกไหมทุกคนนะครับสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้บางคนที่จนก็สามารถเป็นคนรวยได้คนรวยก็สามารถเป็นคนจนได้ถูกป่ะเออ <coughs> ถูกต้องครับ อืม นะครับใช่ครับคุณบัตรนะครับคุณบัตรนะครับงอกระป๋องนะครับกูไม่ได้เฮี้ยจัดไอสัตว์กูเฮี้ยสุดด้วย นะครับไม่งั้นกูปราบเฮี้ยไม่ได้นะครับเออถ้ามึงคิดจะปราบเฮี้ยมึงต้องเฮี้ยกว่านะครับเออ นะครับปูครับเออคอกับหลวงพี่หน่อยครับผมนะครับหลวงพี่มันคอไม่ได้ครับเขาคอปุ๊บเสียงมันจะโดนตัดออกทันทีนะครับเออ เฟซบุ๊กมันตั้งระบบไว้ ครับสวัสดีครับกี่โมงครับประมูลนะครับ <coughs> นะครับเอ่อพ่อน้องฝ้ายน้องนุ่นนะครับไม่ต้องประมูลเลยนะครับเอ่อ พี่ชายนะครับอยู่กับผมมาสามปีสี่ปีแล้วทักแชทหาผมเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ราคาแบ่งปันนะครับสวัสดีครับพี่ต่อนะครับสวัสดีครับนะครับมีโอกาสผมไปร้านพี่แน่นะครับรออยู่นะครับนี่ก็คุยกับพี่เกาเหลาอยู่ <laughs> พี่เกาเหลาช่วงนี้ก็อยู่กับแจ๊บไปโพ <laughs> นะครับอืม ต้องให้ผมไปสอนพวกแบบเลดแบบการแสดงแบบ acting หน่อยนะครับมันยังไม่เนียนผมดูทุกคลิปของแจ็คแป๊บโฮผมดูทุกคลิปนะครับคลิปที่ออกไปนะครับสาธารณะผมดูมันไม่เนียน มันคือมันไม่เนียนนะครับเออมันจะดูยังเขินอยู่นะครับมันแสดงไม่สมบทบาทนะครับเนี่ย นะครับผมดูตลอดนะครับหมู่พวกผมไม่เคยทิ้งผมบอกแล้วผมดูตลอดแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยพูด <laughs> ต้องเนียนกว่านี้โอ้โหอย่างนี้มันไม่เนียนนะครับยังไม่เนียน ครับผมสวัสดีฮะ ครับเจ๊กูแม่งงอนกูไปแล้วเจ๊กลับมาก่อน เจ๊กูแม่งงอน เจ๊ไม่รักปู่เลยใช่ไหม จะหย่ากันเลยไหม นะครับ เออทะเบียนสมรสมันก็แค่เพียงกระดาษ <laughs> ยังไงโอ้โหโดดด้วย ครับมีนะครับเนี่ย นะครับ เอฟ ซี ผมเนี่ยดั้งเดิมเพื่อนเฟซผมมีทุกคน นะครับผมให้ทุกคนนะครับเนี่ยนะครับเลื่อนสองเนี่ยนะครับวัดซึกเนี่ย ผมให้ทุกคนนะนะครับเออเนี่ยผมให้ทุกคนนะครับนี่เป็นทองไมคอนนะครับจิวเวลรี่ นะครับผมให้ทุกคนนะครับผู้หญิงผู้ชายมีหมดนะครับ นะครับผมไม่ใช่ว่าผมเป็นคนแบบใจร้ายใจดำนะครับจะเอาแต่เงินจะเอาแต่เอ่อราคาสูงสามพันสี่พันไม่ใช่นะครับนี่ผมให้หมดแหละนะครับทักแชทมาลองถามไปดูดิครับเอ่อพวก เอฟ ซี พวกเพื่อนเฟซผมอะนะครับ นะครับมีไหมที่ผมไม่เคยนั่นทุกคนรู้ดีนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาได้นะครับอยากให้ทุกคนมีในสิ่งที่คนอื่นเขามีนะครับเราไม่ต้องไปอิจฉาใครครับหาเองทำเองดูผมเนี่ยทุกวันนี้เมื่อก่อนเนี้ยผมเรื่องอ่ะคุณลองคิดดูนะผมอยู่ในสื่อโลก YouTube ผมอยู่ในสื่อโลกช่องต่างๆนะครับมันไม่มีเรื่องเสื่อมเสียของผมเลย ไม่มี ผมเป็นแค่คนกลาง นะครับถ้าคนดูสื่อเป็นเขาจะต้องรู้ถูกไหมเคยไหมมีเรื่องปู่มหามุนีทำเรื่องเฉาโชว์มีไหมเออไม่มีนะครับเออปู่มหามุนีนะครับร่างทรงนะครับเออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับไปโกนหมอยเขาเอานิ้วล้วงเข้าไปในหอยเขานะครับจับควยเขาขึ้นมาแล้วก็ชักขึ้นชักลงมีไหมไม่มีนะครับเนี่ยปู่มหามุนีไม่เคยมีเรื่องเฉาโชว์ในเรื่องเกี่ยวกับนะครับไสยเวทนะครับเพราะมันเป็นกฎนะครับไม่ได้นะครับผมเรียนกฎผมเรียนเคร่งครัดนะครับเรื่องศีลห้าไม่ต้องมาคุยกับผมนะครับในประเทศไทยเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยการันตีได้เลยทั้งประเทศไม่มีสำนักไหนแม่งรักษาศีลห้าได้นะครับเออนะครับผมบอกให้เลยไม่มีนะครับแม้แต่อาจารย์หนูกันภัยนะครับก็รักษาไม่ได้นะครับไม่มีหรอกนะครับหัดมองในโลกความจริงนะครับเออหัดมองในโลกความจริงนะครับเออ ครับผม มีครับโกนหมอยผมเคยเจอนะครับผมผมไม่ไปยุ่งแค่นั้นเอง นะครับเออไอสัตว์แม่งทำพิธีอะไรวะถอนของต้องโกนหมอยด้วยเหรอ นะครับมันมี นะครับเออเราต้องมองในโลกความเป็นจริงถูกต้องครับวันศุกร์ไปขายของตลาดหรือเปล่าครับนะครับไม่ได้ไปเลยพี่นะครับไม่ได้ไปฮะนะครับผมไปเพราะเขาจ้างผมไปพี่ที่พี่เห็นผมไปยืนอยู่นั่นน่ะเขาจ้างผมไป นะครับออกบูธนะครับถูกต้องค่ะ นะครับถามผมนี่ผมเป็นคนตรงๆและผมเป็นครูบาอาจารย์ที่ตรง และผมไม่เคยเข้าข้างหมู่พวกที่เป็นอาจารย์ด้วยกัน นะครับถามพวกครูบาอาจารย์นะครับพวกฤาษีดูไม่มีคนอย่างผมตรงๆนะครับเออมึงจะเรียนวิชามาจากไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆวิชาพวกมึงหลอกกูไม่ได้นะครับทุกศาสตร์ทุกตำรานะครับไม่ว่ามึงจะเรียนล้านนามามึงจะเรียนเขมรมามึงจะเรียนพม่ามามึงจะเรียนเหี้ยอะไรของพวกมึงมากูไม่รู้กูรู้อย่างเดียวคือกูรู้หมด กูเข้าใจนะครับและกูศึกษานะครับวิชาต่างๆมาสี่ภาคนะครับเห็นกูบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยนะครับเออกูจำได้นะครับเอออะไรคืออะไร นะครับอะไรที่มันเป็นวิชาที่ผิดศีลธรรมแล้วมันไม่มีเนี่ยพยายามอย่างงัดกันขึ้นมานะครับมันจะทำให้เสีย นะครับเงินน่ะใครก็อยากได้นะครับจากลูกศิษย์ทุกคนน่ะเนี่ยพรุ่งนี้ผมก็มอบขันนะครับให้ลูกศิษย์นะครับผมไม่โพสต์ด้วยนะนะครับเนี่ยไม่โพสต์ด้วยไม่สนใจด้วยผมจะบอกลูกศิษย์ผมทุกคนบอกมึงไม่จำเป็นต้องโชว์ว่ามึงลูกศิษย์ใคร เออขออย่างเดียวแค่มึงรวย แค่มึงมีชีวิตมีความสุขอยู่กับครอบครัว นะครับมึงไม่จำเป็นต้องโชว์ใครคนมีของดีมึงไม่จำเป็นต้องโอ้ยครูกูคนนั้นครูคนนี้นะครับเวลาใครถามกูบอกครูปู่เป็นใครเออใครสักให้กูบอกแม่งตายหมดแล้ว นะครับเออครูกูสั่งมาอย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องบอกนะครับเวทอาถรรพ์มีกี่บทนะครับนะครับเวทอาถรรพ์หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่บทครับนะครับไม่ต้องมาลองเชิงหรอกไปฝึกมาใหม่นะครับไปอ่านก่อนป่ะนะครับไปดู Google มาก่อนป่ะนะครับเนี่ยอันนั้นแค่แค่หมวดนะครับแค่พื้นฐานนะครับยังมีอีกเป็นหมื่นๆบทนะครับที่ยังไม่ได้จารึกนะครับไปฝึกมาใหม่นะครับหนูนะครับหนูต้องฝึกอีกเยอะนะครับเออเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าผมคุยกับใครผมคุยกับคนสวยนี่คุยกับเจ๊ใหญ่ นะครับมึงไปฝึกมาใหม่นะครับเออมึงไปถามโคตรเง่าของอาจารย์มึงมาเลยนะครับบอกรู้จักกูอ่ะ เออรู้จักกูอ่ะ เออมาวัดกันก็ได้เออ เรียกอาจารย์มาคุยกับกูเลยเออนะครับ มึงรู้จักคัมภีร์เก้าเอียงเปล่าอ่าเน่เน่มึงมึงดูมึงรู้จักคัมภีร์เก้าเอียงเปล่ารู้จักคัมภีร์เก้าอินหรือเปล่าถามอาจารย์มันได้เคยฝึกหรือเปล่า ไอสัตว์มึงรู้จักพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลไหมเออกูถามมึงแค่เนี้ย นะครับถ้ามึงยังไม่ฝึกถึงพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลอย่ามาคุยกับกูเข้าใจอ่ะพวกมึงมันเด็กๆนะครับ นะครับไม่บ่นอะไรสัตว์กูรอบล็อกมึงอยู่เนี่ยพาคินลองสักองค์ไหมล่ะ นะครับไอสัตว์กำลังค้นเลย <laughs> เออมึงอยากจะเรียนไหมล่ะเออมึงถามครูมึงได้เคยเรียนไหมวิชาเก้าอิมอ่ะ <laughs> สัตว์ นะครับมันไม่เออมันหลอนบอกมันด้วยสัตว์มันไม่ได้หลอนมันหัวพ่อมึงบอกมันด้วย <laughs> ฮะรู้ป่ะเดินไปด้วยกันบอกมันด้วยบอกกูไม่ได้ไปหลอนมันหัวพ่อมึงอ่ะ <laughs> อืม ไอสัตว์แม่งไม่รู้จักพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล เนี่ยมันเนี่ยมึงคุยกับเขานี่เลยเจ๊เจ๊มึงคุยกับนี่เลยผมเนี่ยอาจารย์เนี่ยมึงดูเนี่ยไอสัตว์มึงดูอาจารย์เนี่ยไอสัตว์อายุยังน้อยอยู่เลยยังเป็นอาจารย์เลย อ่าเนี่ยมึงของจริง นะครับเนี่ย อ่าลองเนี่ยนะครับอย่ามาโนนะครับเนี่ยเรียนวิชาแค่ขี้หมานะครับอย่ามาคุยเข้าใจอ่ะอย่ามาเขาเรียกนะอย่ามาลองภูมิไอ้เหี้ยคนบ้าเนี่ยมันรู้นะเว้ย เออจำไว้แต่มันจะพูดหรือไม่พูดกันนั่นเอง นะครับ เนี่ยมึงดูอาจารย์เนี่ยนี่ผมเนี่ยอาจารย์เนี่ยไงเนี่ยมันจะลองฝึกว่าฝึกวิชาอมมายังอ่าคิดจะเรียนอาจารย์ต้องอมเก่งๆว้าว จะได้ยกเป่าแก้วนะครับพี่ธวัฒน์พี่ธวัฒน์ชัยนะครับเปาวรศรีนะครับเปาวศรี พี่สักแก้วไหมล่ะ นะครับนะครับนะครับเออ นะครับเออแค่นั้นเองนะครับที่จริงแล้วมันเป็นกุศโลบายนะครับเออไม่ให้เอาคำนะครับคำว่าพ่อว่าแม่เนี่ยลงหีนะครับเข้าใจไหม เออไม่ให้ลงลง นะครับความหมายของเขาอะนะครับเรียนให้มันได้ถึงก่อนเออ นะครับพ่อแม่มึงอยู่ในธรณีนะครับพ่อแม่อยู่ธรณีนะครับอย่าลงใต้ธรณีนะครับเออเข้าใจไหม เออพ่อแม่เรายืนอยู่บนธรณี นะครับเออ นะครับไม่ว่าแม่เย็ดเย็ดแม่เนี่ยห้ามนะครับเออเพราะมันเป็นคำตำ นะครับแต่ถ้าโคตรพ่อโคตรแม่เนี่ยคือหมายถึงโคตรหมายถึงเง่าหมายถึงลำดับชั้นหมายถึงรวมนะครับสากยะตระกูล นะครับเออแต่คนไทยไม่รู้ไงอินอินไปเรื่อยนะครับอินไงนะครับ <laughs> ไม่ศึกษาสรรพนาม นะครับ นะครับเนี่ยมึงดูตัวจี๊ดกูเนี่ย อ่านี่ไอสัตว์เดี๋ยวแม่งเจอพักยาจกซูกูไอสัตว์แน่ไม้เท้าตีสุนัขไม่เท่าไหร่ไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเจอเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเจออะไรนะอะไรนะพระฝ่ามือพิชิตมังกรปุ๊บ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 ไอสัตว์ เสื้อสวยฮะอ๋อเสยบดบางใหญ่ฮะ นะครับทีมงานเสยบดบางใหญ่ นะครับ โอ้ยผมเป็นลูกน้องเสยบดได้เนี่ยไม่รู้กันเลยอ่ะ นะครับ นะครับอ๋ออยากได้ชาตรีเก้าเฮนะครับไม่ยากหรอกนะครับฝึกง่าย นะครับแต่การชักยันเนี่ยนะครับมันยาก นะครับพร้อมยังครับผมพ่อน้องฝ้ายนะครับน้องนุ่นนะครับใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมาเลยครับนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ นะครับเดี๋ยวให้ประมูลเลท มีกี่ชิ้นวะ อ่ะสิบชิ้นนะครับเออสิบชิ้นกดหนึ่งมาเลย นะครับ นะครับอืมนะครับผมเรียนวิชาสปชโหนี่ก็สุดยอดแล้วฮะ นะครับอ่าผมเนี่ยสปชสรนกพอผมได้เกรดสี่ตลอด นะครับตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สี่ นะครับสามวิชานี้ผมเกรดสี่หมดนะครับเออ นะครับคุณคิดว่าผมเก่งวะล่ะเออนะครับเกรดเฉลี่ยของผมกพอสรนสปชเนี่ยเหี้ยกูได้เกรดสี่ทุกปี นะครับแม่งมาตกคณิตเลขนะครับ <laughs> พวกแบบเขาเรียกอะไรนะพวกแบบชั้นสูงอ่ะนะครับกูไปไม่ได้นะครับไปไม่เป็น ครับหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับคุณอะไร อี เอส ที นะครับ อ่าครับผมขอบคุณมากครับ นะครับเออนะครับพ่อน้องฝ้ายนะครับยังอยู่ไหมฮะ ยังอยู่เนาะนะครับนมัสการครับท่านนะครับ <laughs> นะครับหลวงพี่ปู เนี่ยผมมีหมดแหละนะครับผ้านะครับเนี่ยผมสั่งจองมาใครเนี่ยนะครับผมก็มีลงยาด้วยนะครับผมมีนะครับหลวงไข่เนี่ยผมก็มี นะครับเออ นะครับพ่อรวยนะครับเนี่ยล่าสุดผมก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับ เออ นะครับ นะครับเนี่ย ผมก็มีนะครับท้าวเวสรุ่นแรกเนี่ยวัดนะครับวัดตะโกผมก็มีมีทุกอย่าง นะครับแปะลงสีผมก็มีเนี่ย นะครับแปะพันล้านเนี่ย ผมมีหมดอ่ะนะครับแต่ก็ไม่อยากมาเล่นไง นะครับ ถูกต้องครับนะครับเมื่อก่อนนี้เขาเรียกผมว่าตาไข่ห่าน ถูกต้องฮะ นะครับหรือเรียกกันในตามศาสตร์โบราณเขาเรียกว่าตาอาฆาตนะครับ ครับสาธุครับผมสมพรปากครับนะครับเพราะนะครับสาธุอนุโมทนานะครับนะครับกับพร นะครับอ่า นะครับใครช่วยตอบมันหน่อยเลยครับนะครับเอาแล้วพ่อมึงเป็นอะไรตายอ่ะ นะครับเอาแล้วมึงเป็นเฮี้ยแล้วพ่อมึงจะเป็นเฮี้ยด้วยไหม นะครับเออ นะครับกูไม่ได้พิมพ์นะนะครับสุอะไรเนี่ยสุสุรชัยเนาะสุรชัย พ่อมึงตายและพ่อมึงเป็นเฮี้ยคือยังไงมึงช่วยบอกกูหน่อยนะครับแสดงมึงก็ลูกเฮี้ยเดไอสัตว์เนี่ยบรรลัยแล้วไงไอสัตว์นี่ถามจริงพ่อมึงเป็นเฮี้ยเหรอ นะครับ เอากูไม่ได้เขียนนะไอสัตว์มึงพิมพ์มาเองนะกูไม่เกี่ยวนะกูเป็นแอดมินกูมีหน้าที่ตอบมึงให้ทุกคนในนี้รู้ก็ได้ครับร้อยกว่าคนเนี่ยกูไม่ได้โกหกนะพี่น้องครับทุกคนครับสายดีดทุกคนครับผมพูดถูกไหม เขาพิมพ์มาเองนะเขาบอกว่าพ่อเขาตาย นะครับสุรชัยพ่อมึงตายถูกไหมไอพ่อมึงตายไม่เท่าไหร่ไอเฮียนะครับแสดงว่าพ่อมึงก็ต้องเป็นเฮียด้วยดิถูกป่ะ เออไอเฮียกูไม่ได้นี่นะมึงเองนะกูไม่เกี่ยวนะไอสัตว์กูอ่านเฉยๆนะครับทุกคนต้องอ่านตามความเข้าใจผมถูกไหมครับท่านถูกไหมครับอาจารย์เออผมไม่ได้อ่านผิดเลยนะสุรชัยพ่อมึงตาย ไอเฮียนะครับขนาดพ่อนะครับตัวมึงจะเป็นเฮียเลยเฮียแล้วพ่อมึงจะรอดจากเฮียลงไปไหมล่ะเออมึงก็คิดเอาแล้วกัน <coughs> นะครับมึงก็คิด เอาแล้วกันเออนี่มึงพิมพ์เองนะกูไม่เกี่ยวนะนะครับครับผมเนี่ยมึงถามเนี่ยถามทุกคนเลยเป็นพยานไม่ได้กูไม่ได้ด่ามึงนะกูอ่านนี่เฉยสุรชัยพ่อมึงตาย เอาไอ้เหี้ยอ่ะมึงดูถามยูมิโกะถามยูมิโกะด้วยยูมิโกะจริงไหมเนี่ยใช่ป่ะผมอ่านผิดป่ะผมไม่ได้อ่านผิดนะถึงกูตกถึงกูจบแค่ป สี่ กูก็อ่านภาษาไทยออกนะเว้ยนะครับสุรชัยพ่อมึงตาย ไอพ่อมึงตายไม่ฮาฮะ ตรงไอ้เฮียเนี่ยยิ่งฮาใหญ่เลยฮะไอสัตว์ต้องใส่ใจเฮียกันทั้งตระกูล <laughs> ไอสัตว์อย่าลากไก่นะไอสัตว์บ้านมีไก่ไหมเนี่ยนะครับแต่เลี้ยงไก่ไม่ได้หรอกนะครับตระกูลมึงเลี้ยงไก่ไม่ได้ไอสัตว์ลากลงไปแดกในน้ำหมด <laughs> นะครับ เพราะว่าจะไปกินไก่นะนะครับจะไปเลี้ยงไก่ วิเชอร์ <laughs> อะไรเนี่ยปู่รู้ชาเจ๊เจ๊ถามอะไรผมอีกแล้วเนี่ยนะครับปักหมุดเลยปู่ครับผมครับคุณบาสนะเอาไม่ได้ครับเราเป็นแอดมินนะครับเราต้องให้เกียรติ เอฟ ซี นะครับไม่ว่า เอฟ ซี จะดีจะชั่วจะเลวก็คนเหมือนกันถูกไหมเราต้องประกาศให้เขานะครับเนอดูดิฮะนะครับดูหน้ามันก็รู้แล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงหรอกนี่ไอสัตว์ยืนข้างบ่อไม่ได้นะอันนี้เรื่องจริงนะครับยืนข้างบ่อไม่ได้นะไอสัตว์นะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเสียงดังตูม <laughs> ไม่ได้นะเอออ้าวสุรชัยไอสัตว์นิ้วนิ้วกุดเลยเหรอนะครับคอมเมนต์ไม่ไปเหรอสุรชัย นะครับ ปู่ครับสุรชัยไปไหนแล้วอ๋อครับไปรับศพพ่อนะครับ นะครับสุรชัยไปรับศพพ่อครับ นะครับอ่าไปรับศพพ่อนะครับมาไว้วัดแล้วมั้งนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับนะที่อยากจะร่วมบุญนะครับกับคุณอะไรเนี่ยสุรชัยนะครับก็บอกได้นะครับห้าบาทสิบบาทนะครับเเพื่อจะได้นะครับกระเพาะปลาสักหม้อหนึ่งนะครับหม้อหนึ่งไม่ถึง สามพัน หรอกเต็มที่ปะ นะครับหรือกาแฟนะครับไม่รู้ว่าเขาไว้ศพกี่วัน นะครับคุณสุรชัยครับแจ้ง เอฟ ซี สายดีดเราด้วยนะครับว่านะครับไว้ศพพ่อกี่วันนะครับ นะครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับพ่อมึงไม่ได้เป็นนะครับเดอะเบสอยู่แล้วนะครับพ่อมึงไม่ใช่คนอมตะ นะครับคนเราเกิดมาก็ต้องตายล้วนแต่ต้องตายกันทุกคนอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปัสสมูสุโขนะครับเปรียบเสมือนก็เพียงแค่ท่อนไม้ท่อนฟืนอย่าไปเสียดายเลยนะครับเพราะอีกหน่อยมึงก็ต้องตายเหมือนพ่อมึงนะครับมึงไม่ต้องไปซีเรียสครับ อ่ะหรือกูพูดไม่ถูกไอ้สัตว์ขนาดพ่อมึงยังตายแล้วมึงจะเป็นอมตะเหรอ ครับสงสัยไอ้สัตว์นี่ไม่เคยดูหนัง ไอสัตว์มีช็อต มีช็อต เอาจริงมีช็อตช็อตไม่ช็อตไม่รู้ไอสัตว์เงียบสงบนะครับ ช็อตไม่ช็อตก็เงียบสงบสวัสดีครับคุณพัชระนะครับทองเปี่ยมนะครับสวัสดีคุณกักดาวคอมเมนต์ผิดชีวิตเปลี่ยนว่าสั้นนะครับพี่ธวัชชัยนะครับหัวเราะท้องแข็งนะมัน ครับไม่มีอะไรครับคุณ E อะไรเนี่ย อี เอส นะครับอะไรเนี่ย if เหรอนะครับ if นะครับนะ เอาฮานะครับเนี่ยเขามาเล่นด้วยกับเราเราก็ต้องเล่นกับเขาสิฮะนะครับให้เขามีค่านะครับโอ้โหนะครับไอสัตว์ยืนอยู่หลังพญานาคคิดว่าเท่นะครับ ไอสัตว์นะครับเขาไปแล้วครับไปรับศพพ่อนะครับก็นะครับพวกเราทุกคนก็นะครับมีจิตใจเมตตานะครับที่จะอนุเคราะห์นะครับคุณสุรชัยนะครับก็นะครับไปหาเฟซเขาได้นะครับบอกพี่นะครับผมร่วมทำบุญกับพี่ด้วยนะครับเห็นว่าพ่อพี่ตายนะครับไม่ผิดนะนะครับเพราะเขาแจ้งเราแล้วนะครับ นะครับวิชาธรรม นะครับเจ๊ เจ๊อย่าดูหนังมากดิเจ๊นี่พาผมหลุดรู้อ่ะเจ๊ นะครับปูทำไมขี้หมอนะครับโอ้โหธรรมดามันเป็นโลกนะครับของนะครับในโลกออนไลน์นะครับเราเล่นเฟซมากี่ปีแล้วลูกเนาะเพิ่งเล่นเหรอนะครับ ลูกไม่รู้เหรอนะครับว่าในเฟซเนี่ยเขาหลอกมึงหลอนนะนะครับหลอกมึงไปติดคุกก็เยอะนะครับเอาจริงๆนะนะครับคุณไม่รู้เหรอนะครับ เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาหลอกมึงไปติดคุกเยอะ เรื่องจริงนะครับมึงดูดิไอสัตว์เจอกูคนเดียวไอสัตว์สองร้อยเกี้ยงเลย มึงเชื่อกูไหมล่ะมึงดูเพจกอลั่นทุกวันนี้ดิไอสัตว์ กลายเป็นป่าช้าไปแล้วไอสัตว์เป็นสุสานไปแล้ว ไม่มีกระดิกเห็นป่ะเออปราบต้องปราบแบบกูนี่ปราบแบบสับเปลือไม่ใช่ไอสัตว์ผีไหนดื้อเผาผีไหนดื้อเผา ไอสัตว์ ผีดื้อๆจับเผานะครับไม่รู้อ่ะนะครับไอเพลินตั้งให้นะครับหลวงพ่อเพลินตั้งให้นะครับหลวงพ่อเพลินนะครับตำนานเจ็ดขุงนะครับ นะครับแห่งแม่น้ำนะครับพระโขนงนะครับลูกหลานย่านาคอ่ะอืม กึดกัดอ่ะบอกให้อยู่แถวนั้นนะผมกึดกัดอ่ะ ดีด โอ้โหแถวนั้นผมเต็งหนึ่งเลยนะถามดูซอยเบอร์เช่รู้จักผมเปล่า ถามซอยสุภาพงศ์รู้จักผมเปล่า ถามในโต๊ะอิหมัมรู้จักผมเปล่า ซอยสและนงสและน้อยรู้จักกันหมดอ่ะบางเบิงนะครับเยาะเยอะ นะครับผมนี่ขวัญใจอิสลามเลยนะ นะครับน็อตน็อตโตเพื่อนะครับมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะเพื่ออะไรนะครับมึงอ่ะนะครับกูถามมึงดีกว่าไอสัตว์นี่หน้าเฟซกูไอ้น็อตโตนะครับมึงถามมึงอ่ะเพื่อนะครับเพื่ออะไรมึงอ่ะ ไอสัตว์ครับสวัสดีครับผมนะครับเหมือนวงนะครับเป็นไงบ้างครับได้แล้วเนาะนะครับ นะครับคุณหยกนะครับดีดแล้วครับผมดีดอยู่แล้วผมก็สายดีดมันก็ต้องดีดดิพี่ นะครับ นะครับเนี่ยเขาขอผมประมูลเลทเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับจะเอากับเขาไหมนะครับนี่